ก้าวสู่เฟสที่ สอง โครงการ Happy Workplace พัฒนาสร้างเสริมเติมสุข สู่การเป็นองค์กรสุขภาวะอย่างยั่งยืน ในกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย ด้วยคนทำงานอาจใช้เวลาอยู่ที่ทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจมากถึง หก วันต่อสัปดาห์ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทำงานอาจรู้สึกท้อถอย เกิดภาวะหมดไฟในการทำงาน และกระทบต่อบรรยากาศการทำงาน การขับเคลื่อนโครงการ Happy Workplace เพื่อสุขภาวะดี ภายในกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย จึงเป็นการปลุกไฟในการทำงาน เสริมพลังบวกให้องค์กร และให้องค์กรสามารถปรับตัว เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่น เกิดความสมดุลในระหว่างทำงานมากยิ่งขึ้น โครงการ Happy Workplace เฟสที่ สอง ของกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย ต่อยอดความสำเร็จในการดำเนินงาน Happy Workplace ช่วงเฟสแรก มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาองค์กรในกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ที่เข้าร่วมโครงการให้เป็นองค์กรสุขภาวะ โดยอบรมให้ความรู้ด้านการสร้างสุขในองค์กรให้กับทีมนักสร้างสุข เข้าเยี่ยมเยือนเพื่อให้คำแนะนำในการขับเคลื่อนกิจกรรม Happy Workplace ให้การสนับสนุนส่งเสริมองค์กรได้ร่วมรณรงค์ ลด ละ เลิก ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพ พร้อมถอดบทเรียนจากองค์กรต้นแบบ เรียนรู้การเป็นมืออาชีพในงานที่ทำ พร้อมสร้างวัฒนธรรม ค่านิยม จิตสำนึกรัก และมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ จนมีองค์กรเข้าร่วมเป็นพันธมิตร เพื่อต่อยอดโครงการ Happy Workplace สู่เฟส สอง ด้วยแนวคิดดังกล่าว โครงการ Happy Workplace ได้ดำเนินการตามแผนงาน โดยจัดเวทีเผยแพร่ความรู้ มีองค์กรสมัครเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และจัดเวทีพัฒนาศักยภาพ รวมทั้งการลงพื้นที่ให้คำปรึกษามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้ง ผลลัพธ์ของการดำเนินงานเกิดองค์กรสุขภาวะต้นแบบใหม่จำนวน สามสิบ องค์กร เกิดแหล่งเรียนรู้องค์กรสุขภาวะตามแนวคิด Happy Workplace จำนวนถึง สิบ องค์กรด้วยกัน เมื่อทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมเรียนรู้และมีเป้าหมายสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งความสุขทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขององค์กรได้อย่างไร เราไปลองฟังความรู้สึกของบริษัทที่ขับเคลื่อนโครงการ Happy Workplace กันครับ
เรารู้สึกว่าองค์กรของเรามีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นสุข ที่เราได้เห็นรอยยิ้มและก็ความสนุกสนาน ความสามัคคี เราก็ยืนยันว่าเราก็อยากจะนำโครงการนี้มาใช้อย่างต่อเนื่องในโรงงานของเราโดยเฉพาะทางด้านเรื่องของจิตใจลดละเลิกเหล้าบุหรี่ หรือโครงการด้านสุขภาพ
เรามาใช้เน้นเรื่อง ดี เอ็น เอ ขององค์กร ดี เอ็น เอ ของคนในองค์กรคือ สองมือหนึ่งใจ สองมือเนี่ยคือมือสะอาด มืออาชีพ อีกตัวคือใจบริการ ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ Happy Relax การที่เราจะ bonding พนักงาน หรือการการที่เราจะเอาพนักงานเนี่ยให้มีความรู้สึกผูกพันกับองค์กรเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ ทีนี้ออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ว่าค่ะแรก ๆ ก็มีถูกมีผิดบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์หมด ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมกับพนักงาน การสื่อสารต่างๆ การ training การมีปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราแคร์พนักงาน ถ้าเราแคร์พนักงานเหมือนเราให้ใจพนักงานนะคะพนักงานก็ให้ใจเรา
ช่วงโควิดที่ผ่านมาผลกระทบกับบริษัทก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ยอดขายบริษัทลดลงมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพนักงานก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ทั้งในแง่ของเรื่องของสุขภาพ ในแง่ของการทำงานนะครับ การนำ Happy Workplace เข้ามาใช้ในช่วงนี้เนี่ย ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีนะครับทำให้พนักงานมีความเชื่อมั่นในบริษัทมากขึ้น ถึงแม้ว่าบางเวลาอาจจะไม่มีงานที่ต้องทำเราก็มาหางานอื่น ๆ ที่จะ รองรับการเติบโตในอนาคตไว้นะครับ
เราก็ พยายามมีกิจกรรมในส่วนของ Happy Workplace เพื่อส่งเสริมให้กับพนักงานได้ร่วมกันปฏิบัติร่วมกันทำอยู่สม่ำเสมอนะครับ จากกิจกรรม Happy Workplace ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้เราได้แบ่งปันในส่วนของทั้งประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ในส่วนของพนักงานเอง แล้วก็ในส่วนของทางวิทยากร ครูช่างนะครับ ซึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ย ช่างหรือผู้อบรมของเราเนี่ยแทบจะ ไม่กล้าพูดคุยกับใคร ไม่กล้าจะสอนใครนะตอนนี้ก็ทำให้ เรามีครูช่างเกิดขึ้น มีทีมงานที่มีมาตรฐานสูงขึ้น แล้วก็เรามี partner รอบข้างที่เป็น partner ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นช่างเองหรือทางน้องๆนักศึกษาเองที่เข้ามาเรียนมาฝึกกันนะครับ ก็จะเป็นอนาคตให้กับบริษัทเราในโอกาสต่อๆไปครับ ก็อยากจะส่งเสริมกิจกรรมนี้ต่อๆไปนะครับ แล้วก็อยากให้ทาง บริษัทต่างๆเนี่ยมองเห็นความสำคัญของกิจกรรมของ Happy Workplace นะครับผม ขอบคุณครับ
ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะช่วยให้กลุ่มเฟอร์นิเจอร์ของไทย เป็นองค์กรชั้นนำที่สามารถดึงศักยภาพคนทำงานออกมาอย่างเต็มประสิทธิภาพ พร้อมส่งเสริมคนดีให้เป็นคนเก่ง ก่อให้เกิดทีมเวิร์กในการทำงาน และสามารถสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ สู่การพัฒนาธุรกิจ เพื่อแข่งขันในตลาดโลกต่อไป เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกองค์กรก้าวสู่การเป็นอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย ที่สร้างความสุขอย่างยั่งยืน Happy Workplace พัฒนาสร้างเสริมเติมสุข สู่การเป็นองค์กรสุขภาวะอย่างยั่งยืนในกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย